ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 25 ตุลาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ ผู้นำทัพคนใหม่โอกาสจะไปเล่น "โอลิมปิก" ครั้งหน้าประวัติศาสตร์เลยนะโดยกลายเป็นประเด็นใหญ่วงการฟุตบอลไทยไปซะแล้วหลังจากสโมสร BG ปทุมประกาศแยกทางกับทางมาโกโตะเทกุนะโมริกุนซือชาวญี่ปุ่นถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีโค้ชพระอิสระศรีทโรและโค้ชทัชวันศรีปานเป็น2กุนซือตัวเต็งคุมทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดU23 ปีก็ตามทีล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวนะว่าสมาพันธ์ฟุตบอลไทยเดินเรื่องอย่างเร่งด่วนเพื่อทาบทามมาโกโตะเทกุนะโมริกุนซือระดับปรมาจารย์ของญี่ปุ่นเข้ามานำทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดU23 ปีไปลุยโอลิมปิกเกมครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ซึ่งมีการพูดคุยกันในเรื่องของสัญญาคุมทัพเงินเดือนเป้าหมายและก็แผนงานสำหรับทางมาโกโตะเทกุนะโมรินั้นเคยยื่นโปรไฟล์เสนอตัวเป็นกุนซือทีมชาติไทยมาแล้วสมัยที่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง แยกทางกับทีมแต่ณตอนนั้นทางสมาคมเลือกมิรวรรณ รายวัฒน์ ทางนี้หากทางสมาคมเลือกมาโกโตะเทกุนะโมริเข้ามาเป็นกุนซือทีมชาติไทยชุดU23 ปีในครั้งนี้เขาจะมีภารกิจใหญ่สำคัญเริ่มจากล่าเหรียญทองฟุตบอลชายซีเกมที่ประเทศกัมพูชาในระหว่างวันที่ 5 ถึง 16 พฤษภาคมปีหน้าต่อด้วยเอเชียนคัพU23 ปีรอบคัดเลือกในระหว่างวันที่ 4 ถึง 12 กันยายนปีหน้าตามมาด้วยเอเชียนเกมที่เมืองหังโจวประเทศจีนในระหว่างวันที่ 23 ถึง 8 ตุลาคมปีหน้าและก็เอเชียนคัพU23 ปีรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ในระหว่างวันที่ 10 ถึง 28 มกราคมปี 67 ซึ่งรายการนี้จะคัดเอาทีมไปเล่นโอลิมปิกเกม 2014 ที่ประเทศฝรั่งเศสนั่นครับนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ถ้าเกิดว่าได้ทางโค้ช BG คนนี้มาจริงๆผมว่างานนี้ทีมชาติไทยของเราอาจจะไปไกลก็เป็นได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ทีมแชมป์โลกเปิดใจถึงศักยภาพของทีมสาวไทยบนเวทีโลกโดยควันหลงนะฮะหลังการแข่งขันศึกฟุตบอลวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 ทีมชาติเซอร์เบียประกาศตัวเองเป็นแชมป์โลกด้วยการถล่มเอาชนะทีมชาติบราซิลไปมากถึง 3-0 คว้าแชมป์โลกไปครองอย่างยิ่งใหญ่ล่าสุดสิ่งที่ต้องแปลกใจก็คือ2นักตบดีกรีแชมป์โลกจากเซอร์เบียจู่ๆก็เปิดใจในรายการ RSK ในเซอร์เบียนะฮะถึงศักยภาพทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่สร้างผลงานได้อย่างน่าทึ่งและก็สร้างความยากลำบากให้กับพวกเขาเป็นอย่างมาก โดยทางโบจาน่าเดอซ่าเจ้าของตำแหน่งมือเซตยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์ได้พูดถึงทีมสาวไทยโดยระบุนะว่าไปได้ทุกทิศทางมันเป็นงานยากของเราแต่สุดท้ายเราก็กลับมาได้ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือพวกเขาเนี่ยดูมีความสุขเสมอกับการเล่นแถมตอนแข่งขันจบพวกเขาก็ยังเปิดเพลงและร้องเพลงกันอย่างสนุกสนานในห้องพักนักกีฬาสาวไทยน่ารักเสมอนะในขณะที่ทางโยวาน่าสเตนาโดวิชตำแหน่งบอลเร็วเปิดใจถึงไทยนะว่าฉันต้องทำหน้าที่ในการบล็อกสาวไทยทำให้ฉันปวดหัวมากกับการที่พวกเธอนั้นกระโดดขึ้นพร้อมกันหลายคนมันเหมือนกับว่ามีลูกบอลอยู่ในสนามมากถึง 3-4 ลูกเลยทีเดียวนะ ผมเป็นว่างานนี้นะฮะฝรั่งยังบอกว่างงไก่ตาแตกเจอนักตบสาวไทยทีแต่ก็สามารถเอาชนะทีมนักตบสาวไทยไปได้ในครั้งนี้ถือว่าไม่ธรรมดาจริงนะ แล้วมาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ความรู้สึกแฟนบอลญี่ปุ่นนะฮะถึงประเด็นทีมชาติไทยแยกทางกับกุนซือญี่ปุ่นมาโกโตะเทกุนาโมริ โดยกันนี้เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้างเริ่มจากคอมเมนต์ที่1กันก่อนก็แล้วกันไม่มีชาวญี่ปุ่นคนไหนที่เรียกว่าประสบความสำเร็จฐานะผู้จัดการทีมในต่างประเทศฉันไม่คิดว่าโค้ชทีมชาติญี่ปุ่นจะไปประสบความสำเร็จในต่างประเทศในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมามาโกโตะเทกุนาโมริกุนซือทีมชาติไทยคนต่อไป คอมเมนต์ต่อมาตำแหน่งของปทุมในประเทศไทยจะไม่อนุญาตให้อยู่ในตำแหน่งปัจจุบันคืออันดับ 7 เมื่อดูจากตารางการแข่งขันของไทยลีกแล้วผมคิดว่าการเปิดและการแข่งขันรอบสุดท้ายของศึก ACL นั้นทับซ้อนกันก็เป็นสาเหตุของความยากเช่นเดียวกัน คอมเมนต์ต่อมาฉันคิดว่าแฟนบอลญี่ปุ่นหลายคนไม่ค่อยรู้จักไทยลีกมากมายนักสโมสรที่ไทยมักจะตัดสินใจไล่โค้ชออกโดยทันทีหากไม่มีการจัดการทีมเป็นไปตามนโยบายในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาหากเราไม่ไปต่างประเทศอีกสักหน่อยก็ยากที่จะวัดว่าเรานั้นสามารถสร้างหรือปรับปรุงความแข็งแกร่งของทีมได้หรือไม่เพื่อดูว่าคุณสามารถพัฒนาฟุตบอลของคุณเองได้หรือไม่ในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมานี่คือจุดเริ่มต้นของการเลิกจ้างของเทกุมาริและก็การแต่งตั้งเทกุราโมริเป็นโค้ชทีมชาติไทยยังไงครับ คอมเมนต์ต่อมามาโกโตะเทกุนาโมริถูกปลดจากทีมในดิวิชั่น1ของประเทศไทยเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาหลังจากลาออกจากทางเวโกตาเซนไดเขาก็ได้เป็นผู้จัดการทีมที่ประเทศไทยสุดท้ายเขาโดนไล่ออกจากทางบีจีปทุมซะอย่างนั้น คอมเมนต์ต่อมาโค้ชญี่ปุ่นถึง2คนที่ถูกปลดโดยทีมไทยนั่นไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้องหรอกนะ คอมเมนต์ต่อมาเขาจะคุมทีมใดเป็นทีมต่อไปต้องติดตามกันต่อไปนะ คอมเมนต์ต่อมามาโกโตะเทกุระโมริจะกลับมาเป็นผู้กำกับในนางาซากิอีกใช่ไหม คอมเมนต์ต่อมาอย่าบอกแต่ว่าผู้กำกับมาโกโตะเทกุนะโมริถูกไล่ออก คอมเมนต์ต่อมาฉันกำลังรอดูอยู่ว่าโค้ชทีมชาติไทยจะเป็นมาโกโตะเทกุนะโมริหรือไม่ คอมเมนต์ต่อมาผู้จัดการทีมมาโกโตะเทกุนะโมริถูกไล่ออกจากดิวิชั่น1ของไทย เขาคือคนที่พาไทยเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศครั้งแรกในศึก ACL Champions League คอมเมนต์ต่อมามาโกโตะเทกุนะโมริโดนปทุมยูไนเต็ดนั้นไล่ออกและสุดท้าย นายมาโกโตะเทกุนะโมริพ้นตำแหน่งผู้จัดการทีมฝ่ายไทยเป็นที่เรียบร้อยนะผมเป็นได้ว่างานนี้คอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นก็คอมเมนต์กันถล่มทลายนะฮะก็น่าเสียดายที่โค้ชญี่ปุ่นคนนี้ก็มีความสามารถแต่ไม่น่าไล่เขาออกในดิวิชั่น1ในครั้งนี้เลยนะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรและใครจะมาแทนเขา เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ไทยเตรียมเจอมาเลเซียประกาศรังเหย้าใหม่สังเวียนแข้ง AFF Cup 2022 โดยทีมชาติทางมาเลเซียนะฮะภายใต้การนำทัพของคิมพันกอนกุนซือชาวเกาหลีใต้กางแผนเตรียมใช้สนามสุลต่านอิบราฮิมสเตเดียมสนามรังเหย้าของยะโฮดารุนทักซิมทีมยักษ์ใหญ่ในมาเลเซียซุปเปอร์ลีกไปสังเวียนแข้งในศึกฟุตบอล AFF Cup 2022 ในช่วงปลายปีนี้ โดยสาเหตุดังกล่าวเป็นเพราะว่าสนามบูกิตจาริลสนามที่มีความจุเป็นแสนสนามที่คู่แข่งมาเยือนต้องเจองานยากลำบากมีการปรับปรุงครั้งใหญ่ทำให้พวกเขาต้องมองหาสนามใหม่ในครั้งนี้ซึ่งทางสุลต่านอิบราฮิมสเตเดียมกลายเป็นสนามตัวเต็งที่จะได้รับการพิจารณาในครั้งนี้ทางนี้มาเลเซียต้องตกรอบแบ่งกลุ่ม AFF Cup ในครั้งที่แล้วซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้มาเลเซียต้องอยู่สายเดียวกับทางเวียดนามสิงคโปร์เมียนมาและก็สปป.ลาวมาเลเซียนั้นมีโอกาสที่จะพบกับทางทีมชาติไทยในรอบน็อกเอาท์ซึ่งทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมาโน่ โพกิ้งมีเป้าหมายเดียวคือการป้องกันแชมป์สถานเดียวเท่านั้นในเวลานี้ เป็นในวันการนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอบมากันดีครับ ลีกเวียดนามรับทรัพย์มากถึง 382.6 ล้านโดยสื่อเวียดนามหลายสำนักออกมารายงานข่าวตรงกันนะว่าฟุตบอลอาชีพลีกสุดทางเวียดนามรายการวีลีกใน4ฤดูกาลหลังจากนี้ได้มีผู้ประมูลสิทธิ์การถ่ายทอดสดผ่านทางทีวีให้มูลค่าสูงถึง10ล้านเหรียญสหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 382.6 ล้านบาทนับว่าเป็นยอดเงินจำนวนมหาศาลสำหรับลีกฟุตบอลอาชีพของเวียดนามในการกระจายสัญญาณภาพทางช่องทีวีโดยยอดเงินประมูลลิขสิทธิ์ 10 ล้านเหรียญสหรัฐนั้นจะถูกแบ่งออกเป็นปีละประมาณ 2.5 ล้านเหรียญสหรัฐหรือ 95.65 ล้านบาทในช่วงการแข่งขันวีลีก 4 ฤดูกาลตั้งแต่ฤดูกาลหน้าเป็นต้นไปโดยจะครอบคลุมฤดูกาล 2023 2024 2025 และ 2026 ยอดเงินประมูลสิทธิ์ดังกล่าวถือว่าเป็นยอดตัวเลขที่สูงมากเลยนะสำหรับทางวีลีกเวียดนามในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยเงินก้อนดังกล่าวนั้นเป็นค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดในแพลตฟอร์มทีวีเท่านั้นยังไม่ครอบคลุมถึงเรื่องแพลตฟอร์มออนไลน์ซึ่งการประมูลสิทธิ์การถ่ายทอดสดในครั้งนี้ฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลอาชีพเวียดนามได้ผนึกกับทาง FPP กลุ่มองค์กรสื่อยักษ์ใหญ่ของเวียดนาม โดยการเพิ่มค่าลิขสิทธิ์ครั้งนี้ของวีลีกนั้นจะมีผลในแง่ของการมอบเงินสนับสนุนให้กับสโมสรต่างๆจำนวนกว่า 13 สโมสรบนลีกสูงสุดเพิ่มขึ้นจากเดิมนะฮะและก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเพิ่มเงินลงทุนให้กับสโมสรในการค้นหาผู้เล่นที่มีฝีเท้าดีมาสู่ลีกของประเทศของตนเพื่อจะพัฒนานักเตะในประเทศสำหรับต่อยอดให้กับทีมชาติต่อไป และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 25 ตุลาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ